สวัสดีครับพบกับผม Toze Channel ครับกับชัดๆทีมเดียวให้ทีมเดียวแบบชัดๆแบบนี้นะครับทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์นะครับผมก็วันนี้ตรงกับวันเสาร์ที่หนึ่งมกราคมสองห้าหกห้านะครับ สวัสดีปีใหม่ทุกท่านนะครับผม Happy New Year สองห้าหกห้า สองพันยี่สิบสองนะครับ ก็ มีหนึ่งคู่มาฝากครับวันนี้มากับแสงแรกของปีสองห้าหกห้าเลยนะครับวันแรกของปีเลยนะครับเป็นคู่ระหว่างอาร์เซนอลกับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับผมปืนใหญ่เจอกับ เรือใบสีฟ้านะครับเคยร่วมงานกันมาก่อนด้วยนะครับระหว่างมิเกลอาร์เตต้ากับเป๊ปกวาร์ดิโอลานะครับแต่ตอนนี้เราต้องมาคือเขาต้องมาเจอกันนะครับในเกมวันนี้เล่นที่เอมิเรตสเตเดียมนะครับก็ดูแล้ว ชี้ไปที่เรือใบสีฟ้าครับจะบุกมาชนะได้อย่างน้อยๆครับมีหนึ่งลูกแน่ๆนะครับ ยิงไปสองลูกสามลูกเหลือกี่ลูกอันนี้ว่ากันอีกทีนึงนะครับแต่ว่ายังไงดูแล้วยังไงเรือใบน่าจะเข้าวินแน่ๆนะครับ ชี้ไปที่เรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ